お兄ちゃん
สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยแพลมาลงคลิปช้าไม่ใช่อะไร เพราะว่าแพลก็หยุดปีใหม่เหมือนกัน ตอนแรกแพลกล่าวว่าจะลงคลิป how to play perfumer นะคะ หรือว่าสอนเล่นน้ำหอม แต่วันนี้ที่เอาหมอมานะคะ ก็เพราะว่าตาที่แล้วที่แพลเล่นไปเนี่ย คือเขาเอาโจเซฟมาโชว์ในหน้าแมตช์นะคะ แต่พอเข้าไปในเกมเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นอูฉาง แต่แพลก็ดันเล่นหมอไปแล้วไง พอมาตานี้ก็โอเคเล่นหมอไปเลยก็ได้ skin นี้แพลยังไม่ได้เอามาลงให้ดูเลยใช่ไหมคะ ตอนที่เขาปรับใหม่เป็นมีเอฟเฟกต์หิ่งห้อยเพิ่มขึ้น มันสวยดีก็เลยเอามาเล่นให้ดูในวันปีใหม่ เดี๋ยวบอกว่าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายก่อนนะคะ เหมือนจะมีครูวิชาอังกฤษเขาทักมาไม่มีอะไรหรอกนะคะ เพิ่งตี 5เอาเพื่อนเพื่อนลงไปแล้วแพลขอบอกในกรณีนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องให้เขาเลย phase ไปยันหัวเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องไปยืนรอนะคะ เราปั่นไปเลยนะ แล้วถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเขาก็ต้องไปช่วยเองนะคะ แต่ต้องรอให้ phase แบบมิ้นหัวไปก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าแบบนี้มันเสียเวลาและเครื่องขาดด้วยค่ะ เห็นไหมเพื่อนเขาก็ยังรู้เลยนะคะ ว่าอย่าช่วยให้มาช่วยตอนแบบ phase มิดหัวก่อนนะคะ เพื่อนคนนี้เขารู้นะ แต่ดันมีคนไปช่วยจ้า น่าเซียเขาก็ยังบอกอยู่เลยนะคะ ว่าอย่ามาช่วยแสดงว่าเซียคนนี้เขารู้ตัวดีนะคะ แต่เพื่อนเราแบบแฟมจัดไงก็ให้เขาไปช่วยไม่เป็นไร เรามารุ้นกันนะคะว่าจะเลย phase หรือเปล่าแต่ตรงนี้ไม่น่าจะเลยนะ โอเคช่วยได้แล้วมีไทเทเนอร์ด้วยนะคะ เซียนกอยู่ไหน น่าจะนกเซียววิป่ะคนนี้ ปึ๊บนกมาแล้วตีนกไปเรียบร้อยนะคะ เกชา และตอนนี้ก็เหลือ4เครื่องแล้วเครื่องของแพลจะเสร็จก็จะเหลือ3เครื่องนะคะจริงๆถ้าเพื่อนเนี่ยไม่ได้ terror shock นะคะนี่แพลไม่ได้ว่าเพื่อนนะ แล้วก็แค่แบบสมมุติให้ฟังนะคะ ถ้าไม่ล้มเร็วต้นเกมตอนนี้ก็น่าจะเหลือ2เครื่องนะอ้าวงานยาแพลขออนุญาตอ้อมไปดูก่อนนะคะว่ามีคนปั่นเครื่องตรงนี้หรือเปล่านะ <laughs> เพื่อที่เราจะมาจองอ่ะมีคนอยู่ตามสบายเลยนาทีนี้มันก็ต้องเป็นนาทีของเราที่เราจะไปรอซับเพื่อน ตรงนี้แพลไม่รีบนะคะ เราก็ปล่อยให้เพื่อนเนี่ยปั่นกันไปแบบสบายๆนะ เดี๋ยวรอช่วยตรงนี้เอง อ้าวเหมือนแม่สีเห็นแล้วนะคะปลาผีเสื้อมาแล้วไงจุกนิดนึงหลบแบบดิจิตอลนะคะแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องโดนตีอยู่ดีหรือเปล่าวะไปช่วยเพื่อนเลยแล้วกันโดนตีไปแล้วนะคะ มาช่วยเพื่อนเลยแพลขออนุญาตไม่บล็อกเพื่อนนะคะ เพราะว่าถ้าแพลเนี่ยโดนตีพอไทหมดอะแพลก็จะอยู่แถวๆนั้นใช่ไหมแล้วฮั่นอะเขาไม่สนใจแพลหรอกเขาก็จะไปเอาเพื่อนอยู่ดี แล้วถ้าเพื่อนล้มขึ้นมานะคะ ก็คือจะเสีย2คนไปเลย เพราะฉะนั้นแพลไม่บล็อกนะคะ พอแพลอธิบายเรื่องเมื่อกี้แพลก็นึกขึ้นได้เลยนะคะ ว่ามีอยู่ประมาณ 2-3 เม้นเนี่ยเม้นว่าอยากให้แพลสอนเล่นเกมไอเดนเพราะเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นมือใหม่กลัวว่าพอไปเล่นแล้วเพื่อนจะด่าคุณผู้ชมคนไหนที่ดูมาจนถึงตอนนี้แพลขอสอบถามหน่อยนะคะ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้แพลทำคลิปแบบ how to กระจุกกระจิกหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็น how to สอนเล่นตัวละครแพลจะบอก passive ตัวละครจะบอกประวัติตัวละครจะเล่นตัวละครให้ดู หรือว่าจะเป็น how to เล่นเกม Iden นะคะแพลจะอธิบายว่าperk นี้เอาไว้ทำอะไรและสถานการณ์ในเกมกรณีนี้เราควรเล่นยังไงถึงจะชนะอุ้ยเพื่อนโดนไปนะคะ เดี๋ยวแพลไปหาเครื่องก่อนนะเดี๋ยวอธิบายต่อโอเคตอนนี้เราได้เครื่องแล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากดู how to ก็บวก3มาละกันนะหรือถ้าใครที่มีปัญหาอะไรอยากรู้เกี่ยวกับเกมนี้นะคะ ก็บวก3แล้วก็พิมพ์ต่อหลังมาว่าตัวเองมีปัญหาตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นไม่เข้าใจที่เพื่อนเขาสื่อมานะคะ ที่เขาส่งข้อความมา หรือว่ามีปัญหาตรงการจุดเครื่องเราไม่รู้ควรจะจุดเครื่องตอนไหน คือการจุดเครื่องมันไม่ได้มีกรณีเดียวนะคะ ที่แบบต้องรอเพื่อนล้มหรือว่ารอเพื่อนโดนตีก่อนถึงจะจุดเครื่องได้มันมีอย่างอื่นด้วย ก็คือเพื่อนอาจจะห่างจากฮันแล้ว แล้วเขาก็จะส่งข้อความมาซึ่งบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าข้อความนี้คืออะไรนะคะ เช่นสมมติแพลกำลังจุกอยู่นะคะ แพลบอกเพื่อนไปก่อนว่าผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันเพื่อนก็จะรู้แล้วใช่ไหมคราวนี้ถ้ารอเตรียมจุดนะคะ แล้วแพลห่างจากฮันหรือว่าตอนไหนก็ได้อะที่คนที่เขาจุกอยู่อยากให้จุดนะคะ เขาจะกดส่งข้อความมาว่าตั้งใจถอดรหัสตอนนั้นแหละคือตอนที่เราควรจะจุดให้เพื่อนไม่ใช่รอนะคะ โอเคหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแพลจะ spoil หมดก่อนที่จะมีคลิป how to ซะอีกนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เอาเป็น how to อะไรดีนะบวก3มาแล้วก็พิมพ์ข้างหลังว่าเป็น how to อะไร ตอนนี้ฮันนะคะเขาอยู่ใกล้ๆแพลกลัวว่าเขาจะมาคุมเครื่องนะ อยากให้เพื่อนแบบลากไปไกลๆกว่านี้นะคะ แพลจะได้จุดแบบสบายใจ ที่ตอนฉันเตรียมเครื่องแล้วเนี่ยเธอดันไม่ล้มกันที่ตอนฉันไม่เตรียมเครื่องเนี่ยเธอดันล้มกันแพลว่าตรงนี้จะเสียเวลาเพราะฉะนั้น time lapse เลยดีกว่าค่ะ รอนานมากที่แบบนี้นะคะถ้าเตรียมเครื่องแล้วเนี่ยมันจะ buff ความเก่งเพื่อนยังไงก็ไม่รู้ เอ้าฮันมาแล้วขอจุดเลยแล้วกันนะคะ ตรงนี้แพลจะไม่รอให้เขาตีเราก่อนนะ เพราะถ้าเขาตีเราเราก็ต้องกดจุดเครื่องอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเสียเวลาเราจุดไปเลยค่ะ ไม่ต้องสน แต่อย่าลืม perk buff ความเร็วเมื่อจุดเครื่องด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวหนีไม่รอด ใครตายเร็วๆเห็นไฟแดงมาปุ๊บนะคะ กดจุดเลยนะ เพราะฮันบางคนเนี่ยเขามาปุ๊บเขาง้างตีนะอุ้ยแพล spoil ไปเยอะมากเลยนะคะเนี่ยคลิปนี้น่าจะตั้งชื่อคลิปว่า how to จุดเครื่องยังไงให้ปังดีกว่านะ ประตูเปิดแล้วขอบคุณมากเลยนะทนายที่นายอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนไม่อยู่ตรงนี้นะคะแพลคิดว่าน่าจะงานหยาบเลยแหละเพราะนี่ก็กีชาเขาน่าจะบิงมาหาเราเลย โอเค แค่นี้นะคะ ไปแล้ว ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพลด้วยนะคะ แล้วก็บวก3กันมาด้วยนะ อยากมีคอนเทนต์ทำ